างหน้ากูเลยนี่หว่า ให้มันออกมาก่อนให้มันออกมาก่อนไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้ว
เป้ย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 
เอา
เชียเอ้ย
ทันไหมวะ
วิ่งสี่คูณร้อย
มีอีกเหรอ มีอีก มีอีก
นี่ข้างหน้าข้างหน้าได้ว่ะ
แจ๋ว
เรียบร้อย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตีสี่กันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราจะมาตัดระเบิดกัน โดยมีคุณช้างเยิ้มเป็นคนตัดระเบิดในวันนี้ รู้สึกไงบ้างครับ คุณช้างเยิ้ม
รู้สึกว่าต้องเป็นผู้เสียสละ
<laughs> เอาก็คุณเก่งที่สุดแล้วครับ แล้วก็อยู่กับพี่จุกคอกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> สัญจรเออพี่สัญจรนอนดึกแล้วครับ แล้วก็ พี่ช้างยิ้มนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยมีติดติดเลยนะ ยากไหมครับ ตัดตัดระเบิดนะครับ
อ๋อ ตัดเสร็จไปแล้วครับสองตัว
เมื่อไหร่อะครับ
โม้ อย่าไปเชื่อ
อ๋อ ตัดเสร็จเมื่อไหร่อะครับ นี่เราเพิ่งมาถึง เราเพิ่งมาถึงกันนะครับ เนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยมีตัว
อ่า sniper เราเจอตัวแล้วนะครับ
<giggles> เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
อ่า ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมแต่งชุดคุณหมอคุณพยาบาลอย่างนี้ เพราะผมเป็นทีมกู้ภัย
<chuckles>
ทีมกู้ภัยวิ่งนำหน้าคนตัดไปแล้วครับ
อ้าวก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่ก่อนไงครับ
สรุปเป็นทีมกู้ภัยหรือทีมเคลียร์พื้นที่ฮะ
<chuckles>
อยากตายแล้วตายแบบว่าไม่ได้เกิดไหมอะครับ
อ๋อ โอเคครับ
โอเคครับงั้นก็ทำภารกิจต่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เตะเสือพังซะเลยวะ แต่ไม่ต้องนอนนะ
ของรีไวจัง
พี่ไว้นะ
เออเนี่ยตรงนี้รีแล้ว
ในวันนี้ผมก็เตรียมเบเดตมาแล้วก็ฟินิกมา
นกเหรอฮะ
<chuckles> โดน เอาว่ะเอาว่ะ
ฟินิกสิบหลอดพอสำหรับคนเออเออ
วิ่งเลยวิ่งเลย เอาเป้ย มา มันเหมือนจะมีสองตัวนะ
ได้
เอา
เอ้า
อะไรวะ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ได้อัดเลย
เอาซะแล้ว
ยังไม่ได้อัดเลย
ไปก่อนก็ได้ เฟิร์สเดย์เป้ย มึงรออะไรมึงรออะไรวะ มานี่ มา
แผงปุ่มกด
มาอีกตัวอีกตัวข้างในนี้ในห้องมีตัวเดียว
พี่เก็บไปยัง
เก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเข้ามาดิไอ้เป้ย
เดินอยู่เนี้ย
เอาเป้ย
ตุ่ม
เฮ้ย
คนละตัวไอ้เป้ย
บั๊กพี่
ถอยไปถอยไป
บั๊กบั๊กปลดไม่ได้อะมันไม่ให้ปลดอ่ะ
อ้าว
มัน
แสดงว่า
กดปลดแล้วมันขึ้นสีฟ้า
มึงแสดงว่ามึงแบบ
มันขึ้นจอกระพริบอะ
แสดงว่ามึงแบบบรรลุแบบ skill skill ครีมทองโอ้โห
ก็ skill นะของผมมันขั้นสูงสุดอะ
เชี่ยมีทุกอันเลยเว้ยเอ้ยช่วยเดี๋ยวหมอหมอช่วยยิงพี่ด้วยนะ
นี่นี่ ตรงนี้มี
นี่นี่ในห้องนี้เนี่ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
เป้ยเข้าไปดีไอ้
วิ่งวิ่งวิ่ง
ดีที่
ดีสี่ ไปดิเป้ย
ทันมัน
ซอมบี้ได้
เอ้ย
โอเค
อะไรวะ
ไม่บึ้มไม่บั้มเลยหมอของพร้อมไหมนะ
เออเฮ้ยได้ลูกแล้วเนี่ยต้า
โอเคครับไปกันต่อ
เซิร์ฟเวอร์อะไรอะ on car jack
เซอร์วิสออนคาแจ็ค
ดังชีพหาย
ยิงขนาดนี้เพื่อนบ้านจะขนาดไหน
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
ในพุ่ม
นี่นี่นี่
ในพุ่มเว้ย
นี่นี่เห็นละพร้อมยัง
เอาดิเอาดิไปเป้ย
cover ด้วยโอ้ย
เอา ลุยไปแล้วหมอลุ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 
เส้น
เอ้ย
ตา
โอ้กดผิดเลยเรียบร้อยฮะ
เอาไปจิ้มตัวเองไปแล้ว
เรียบร้อยฮะ
<laughs> หมอฉีดยาผิดครับเข้าเส้นไปแล้ว
เข้าเส้นตัวเองฮะ
โอ้ยสี่สี่สี่อันเดียวเองนะ
ใช่ครับ
ตาคลิปยังนะ
ยังครับ
จังหวะดีๆต้องสองจังหวะไม่อัด
<laughs> พออัดปุ๊บไอ้เป้ยตัดไม่ได้เลย
ยังไม่ได้อัดเลย
<coughs>
โอเค
ไอเปิ้ลนอนก่อนดีกว่าลืมไป ดูนะเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนหนูหิวน้ำซะแล้ว
เป้ยมีฟีนิกซ์ติดตัวปะ
ไม่มี
อืมติดตัวไว้ก่อน หมดก็เอาที่ผมนะ
พี่รู้ไหมว่า damage โดนตรงไหน
เราตรงไหน
โดนหู
โอ้ ไม่หูโผล่หูโผล่
กูใส่สเต็มยศ กูก็ว่าทำไมเสื้อผ้ากูไม่ค่อยพัง อ๋อโดน
<laughs>
โดนหู
เอ้ยมันทะลุเข้าไปในหูได้ไงวะ หมวกก็ใส่
แล้วหมวก หมวกอะร้อยเปอร์เซ็นต์อะเหลือเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อะ
อ๋อถ้าโดนหู
โดน เกาะ เกาะนี่เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน โดนหู
เหมือนเหมือนประมาณมึงโดนบ้องหูไอ้เป้ย
เออ แล้วเมื่อกี้คือมันจะตัด แต่เหมือนแบบแม่งเลื่อนเมาส์ไปแล้วมันไม่ถึงอะ
อีกหน่อยหนึ่งไง
เออ แบบอีกหน่อยนึงอะ ผมไล่เส้นอยู่ไงเมื่อกี้ ไล่เส้นด้วยสายตา พอแล้วมันอยู่บนสุดพอดีอะ พอเส้นที่ตัดเส้นสองมันอยู่ล่างสุดไง แล้วพอผมไล่เส้นอันสามอะ แม่ง คือจุดสีเขียวสามมันจะอยู่ด้านล่างใช่ปะล่ะ เออแล้วสีนั้นแม่งไล่พัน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 ขึ้นบนสุดเลย
อืม
ผมก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไป นิดเดียวเอง
อืม เอาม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 า
ยังไม่เจอนะครับตอนนี้
อยู่ข้างบนวะ
ใช่พี่อยู่ข้างบนหมดเลย
ทำไมใส่หมวกกินอาหารไม่ได้แต่กินน้ำได้วะ งง
คุณช้างเจิมครับ วันนี้คุณ challenge ตัวเองว่าคุณจะตัดได้สักกี่กี่ตัวครับ
สองตัวฮะ
เฮ้ยช่วยยิงหน่อยนะ
แค่สองตัวเองเหรอครับ
สองตัวแรกเมื่อกี้ละ นอกนั้นก็เดี๋ยวฟุก
เอ้ย
ระเบิดหมดแล้ว
โดนมาแล้วพี่
มาแล้ว ช่วยยิงหน่อย
โอ้ไม่ทัน
เสียตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อีกตัวอยู่เขาลุงนู้น
ผมถือครีมจนแฉะแล้วฮะ
ใจเย็น
ไอ้เป้ยขึ้นมาข้างบนกูป่ะ ไปขึ้นบนเลย เป็นโลเป็นโล เยอะจังใช่ไหมข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้
เอ้าครีมเหลืออันเดียวแปลว่าแม่งร่วงไปตอนนั้นแน่เลย
อ้าว
ลืมไปเลยว่ามันจะร่วง
มันลื่นเกินไงเมื่อกี้บอกว่าแฉะไม่ใช่เหรอ
อืมแฉะมือไม่ใช่เหรอ
<chuckles> ไม่ดีอะมึงทีหลังมึงเอาบอสมานะครีมของบอสนะรู้เปล่ามันจะมียางยืดอยู่
เฮ้ยได้ยินแล้วนั่นไงยืนอยู่
โอเคโอเคเป้ยมายัง รอเป้ยมาก่อน
ทำไมเสียงมันสองตัว
ไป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 
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
เอาเร็วเข้าเร็ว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 
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
นอนฮะ
ตา
<chuckles>
อ่ะ
พันอันตาพันอันบนเลย หรือว่าชีดเลย
ฉีดเลยอะ
สองอันฉีด
อันนี้มันเออโอเคชีดเลย
สี่สี่สองอัน
มันซีสามเองนะ
เออใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนเดี๋ยวหลังๆค่อยเครียด
อืมเฮ้ยทำไงดีวะไม่มีอะ
พัน พันดิพันไม่ให้เป็นมัมมี่ไปเลย
<laughs>
ไอเป้ยเนี่ย
เอา ใส่ต้องได้เปลี่ยนเมาส์ใหม่แล้วมั้ง
เอาเข้าไว้
นอนไปนะครับคนไข้
เออ แต่เมาส์เมาส์ต้องเข้านะรู้เปล่า
นอน
ร้านอะไรนะร้านร้านอะไรนะ I have I have case เหรอ
ครับคนไข้ นอนนอนนอนนะครับนอนนะ พักผ่อนนะครับ
โอ้เชี่ยแหลก จุยเลยเว้ย เดินขึ้นไปแล้วแม่ง วิญญาณขึ้นไปข้างบนแล้วตัวอยู่ข้างล่างอยู่เลย
หมอฮะ บางทีหมอก็ต้องมีจรรยาบรรณนะฮะ
ทำไมครับ
การที่เอาเท้ามาเหยียบหน้าอกคนไข้อย่างเงี้ย
จบเหยียดตอนไหน มีหลักฐานเหรอ
รูปไร้รูปไร้จะหรือจะให้หมอรูปไร้
อ่า
เออ
<laughs>
เออ
แต่ตูดแต่
เออ
อ่า
ตูด
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเสียวนะโอเสียวนะ
ตูดหญิง
เดี๋ยวมันใช้มีดไม่ได้นะครับ
ตูดหมอหญิงนี่เสียวจังเลยนะฮะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย สิบแปดบวกแล้วตัดออก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมพี่วาร์ปอย่างนั้นนะ
โอเซลโอเซล
เมื่อกี้พี่รู้แบบวิ่งวนเป็นเดอะแฟตเลย เฮ้ย
อะไรหรอ
ไม่ พี่ดู เฮ้ย
ไอ้เป้ยภาพหลอนเป้ยภาพหลอนอนุมันยืนอยู่เฉยๆนะ
เออ
มันภาพหลอนแล้ว
เขายืนอยู่เฉยๆนะ
เออ
การ์ดจองชัดไปเปล่า
มันแบบ
เออ
พี่นุแบบวิ่งวาร์ปมากอะ
มึงมึง มึงต้องเพิ่มแรมแล้วนุยืนอยู่เฉยๆนะวิ่งที่ไหนนะ
อืม
ไป
<chuckles>
ไหวไหมเนี่ยเปิด
เออเที่ยงคืนแล้วนี่
โอ้โหนาฬิกามึงนี่ตั้งก่อนก็ตั้งก่อนตั้งแปดนาทีโอ้โหไอ้เป้ยทำไมทำไมมึงไปทำงานสายวะ
อีกแปดนาที <laughs>
ไม่มีเลยนะมันกลับไปตรงเครื่องบินอะ
ฮ่า
ฮับฟู่
ถ้าหมอไม่หยุดห้าวจะโดนจับกดนะฮะ
เออเยอะสิบแปดบวกดี เด็กๆดูเยอะ
อืมติดเรทนะเราเนี่ยเป้ยมันไงไงมันแน่นหรือยังไงมันแน่นท้องหรือยังไง
อืม อืม
ขมคออยู่แล้ว
หรือ หรือล้นหรือยังไง
หรือเราจะไปข้างในพี่
นู่นไปนู่นเลยข้างในกูไม่กูไม่ไปเจอมึงด้วยนะข้างในอ่ะแม่งมารอบทิศเลยอ่ะ
โอ้โหเนี่ยได้แค่ลูกเดียวเนี่ยเอาอีกสามลูกเนี่ย
เราเคยเราเคย เราเคยเข้าไปฟาร์มข้างในกันยัง
เคยแล้ว
เคยแล้วเคยแล้ว
แต่ผมไม่ได้ไปใช่ไหม
ไป
เคยอยู่ประมาณเคยเคยอยู่ประมาณห้าสิบหกครั้งโอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึง
โห
หมายหมายถึงกะตี้เราดิหมายหมายถึงกะตี้นี้
ไป ปาร์ตี้นี้เนี่ยห้าสิบกว่าครั้งแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วในพุ่งในพุ่งในพุ่ง
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ใจเย็นนะเดี๋ยววิ่งเหนื่อยแน่นอน
โอ้โหข้างหน้ากูเลยนี่หว่าให้มันออกมาก่อนให้มันออกมาก่อนไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้ว
เป้ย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 เชียเอ้ย
เอา ทันไหมวะ
วิ่งสี่คูณร้อย
มีอีกเหรอมีอีกมีอีก
นี่ข้างหน้าข้างหน้าได้ว่ะ
แจ๋ว
เรียบร้อยข้างหน้าเลย
อันนี้ใส่ง่าย
เคลียร์ก่อนไหม
เคลียร์ก่อนเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายมีสามตัวสี่ตัวบนเก่าเลย
จุดชม
บนเขาอีกหนึ่ง ข้างล่างสาม โน่นเขา โอ้โหมันยิงไม่ตายเว้ย โอ้
อืมให้คุณแผนแน่นอนดูทรงแล้ว เพราะคุณแผนเมืองสุพรรณ
ผู้เค็มเหรอ ผู้เค็มเหรอ
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าอีกตัวพี่
เห็นแล้ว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 เดี๋ยวยิงไอ้อ้วนก่อน ไปมานี้ ย่องมา เมื่อกี้ได้อะไรวะ
ตัวจุดชนวน
ไอ้ไอ้ตัวยากๆก็เสือกออก
ปุ้ง
มีใครเก็บไปยัง
อ้าว
ไปไปไป
เก็บไปแล้วนี่
พี่ยังไม่ได้เก็บนะ
อ้าวมันไม่มีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนิดเดียว
แล้วใครเก็บอ่ะ
ไปเร็ว ไอ้เปยเก็บแหละ
เอาด
ใช่เหรอี
เอาเดี๋ยว
ไม่มี
เอาดีๆเป้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะไม่ได้นอนเสื่อนะ
เฮ้ยพี่ ที่ตัดอะ
เอาดี
มันไม่ได้หายนะ
เออมันอยู่ที่พี่ไง กูเก็บไว้ให้มึงแล้ว
อ๋อ
อยู่ที่มันแหละ ดูเสียงมันก็รู้ มันกวนส้นตีน
เล่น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 
ไม่จะบอกว่าที่ตัดมันไม่ได้อยู่ไหนไหนพี่เก็บไว้อยู่ไหน
อ่ะมึงเอานั่นมาแลก quest มึงนะเนี่ย
แต่อันนั้นอะคือหาไม่เจอจริง
เออ quest เราเนี่ย
น่าจะอยู่ที่ศพตรงนู้นเปล่า
ไม่ม
ไม่มี
ไหนวะ
เอาดีเลย
ตัวจุดชนวน
มึงตาลายเปล่า
นี่
มีไหมพี่โน
นี่ไง ที่พื้นเนี่ย
เออ
เออ
ไม่เก็บอ่ะ เออ
ไอ้เหี้ยพาพา
เป้ยนะเป้ยพาลวนหมด
พา เออพาสลวนไปหมดแล้วนะตอนนี้
อือหืออือหือ เอายาไปกินดิยาแก้ปวดน่ะจะเพื่อจะดีขึ้น
<laughs>
มียากินยัง
มีแล้ว
<chuckles> ทำไม่ดีไอ้เหี้ยไม่ได้นอนเสื่อแล้วมึงอะยืน
เฮ้ยเมาไหม
อันนี้โดนที่หูอีกแล้วแล้วก็ที่ขา
มึงลองถอดเกราะไหม <chuckles> เผื่อจะโดนตกมา
<laughs>
ลองถอดเกราะซะหน่อยไปเล่าแหม
เออ
ถ้าถอดกรอบผ้าพันแผลหมอน่าจะไม่พอ
ปล่อยตายแล้วก็ชุบขึ้นมาใหม่เป้ยมันช้า
อ่าตัวจุดระเบิดอยู่ที่พื้น
จ้ะโอเคแผงอันหนึ่งได้สองลูกก็ส่งได้ละคนหนึ่ง
แล้วก็ทำเผื่อไว้อีกเผื่อใครซื้อวี
รอซื้อวีก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวเน่า
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวแต่ตอนเดี๋ยวตอนพอรู้วันเลทก็เราก็มาจัดการกัน
จัดไปครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเป็นหมอในวันนี้ ถ้าใครอยากเห็นผมเป็นคนไปตัดระเบิดเองก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แต่วันนี้ผมต้องไปละ บ๊ายบายครับ